เอาล่ะมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Blue Lock นั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้ในแบบ Blue Lock ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Sae ทำการเลื่อนขั้นไปในระดับของ World Class นั่นเองแล้วนะครับผมนะ
Yes, sir.
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ใครที่เก็บ Sae ไว้นี่แบบ อย่างผมเนี่ยคือ meta เลยกูบอกให้กูไม่เคยทิ้งหรอกไอ้น้อง Sae ตอนนี้คือจะสุ่มยากขึ้นแล้ว 0.25% นะครับใครที่เก็บไว้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะผมร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนี่นะก็คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีทั้งหมด3 skill แล้วนะเว้ยแล้วใน3 skill เนี้ยคือมันจะเพิ่มลูกเล่นมาด้วยนะเว้ยยกตัวอย่างถ้าผมไม่มีบอลอ่ะปะชื่อ skill จะเปลี่ยนนะครับทุกคนแต่ถ้าเรามีบอลอ่ะนี่ชื่อก็คือจะเปลี่ยนแบบว่าเป็นอีกแบบนึงนะ
Yes, sir.
ก็คือถ้าเรามีบอลอ่ะ skill จะเหมือนตอนที่เราเล่น Sae ของ Mythic นะเว้ยก็คือเราจะสามารถส่งได้เรากดตัว C นี่เหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือจะส่งให้เพื่อนแต่เขาบอกว่ามันจะแบบว่าเท้าติดบอลขึ้นนะผมสลับ Sae นะแต่ถ้าเรากด B จะเป็น beautiful shot นะครับผมอยู่ไหนวะมาให้กู test ดิมันต้องใช้คนนะครับมันเหมือนยิงเลยไม่ได้นะมันต้องแบบมีคนอยู่ด้านหน้านะลองนะ1
โอ้
2 3นี่มันก็จะยิงอย่างงี้ คือมันต้องใช้ผู้เล่นนะผมก็คือเราไม่สามารถยิงเองได้นะครับผมแต่ skill แม่งเหมือนไอ้ตัวพระเอกเลยอิซางิอ่ะตอนนี้คือผมไม่มีบอลแล้วจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะผมสำหรับตอนที่เราไม่มีบอลนะลูกเล่นของมันคือ skill C เนี่ยคือการใช้ arm อ่านว่าอะไรวะ arm swipe หรือ arm sweep อะไรช่างแม่งเถอะก็คือมันเป็นการผลักนะผมอย่างนี้ ลองสังเกตว่ามันจะดูดเข้ามาหาเรานะเนี่ยปึ๊บ เนี่ยแล้วดูดแล้วเราสไลด์อย่างนี้ได้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยเราจะกินคนได้อีกปะวะ แม่งอย่างเกรียนเลยคือมันจะดูดแบบว่าดูดให้เขามาหาเราแล้วเราก็สามารถสไลด์ได้นั่นเองนะครับเนี่ยจะเป็นประมาณอย่างนั้นเลยนะต่อไปเป็น skill V skill V ของมันนี่จะเหมือนเป็นการแบบว่าคล้ายๆกับเลโอปะคือตอนเลโอเราใช้ skill อะคือมันสามารถเห็นชื่อได้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันจะเห็นชื่อได้เลยว่าเนี่ยเลโออันนี้ Sae นะครับผมแล้วก็จะมีออร่าแบบว่าเหมือนแบบกำลังคำนวณอยู่นะผมของมาแล้วโอ้โห เหมือนเดิมเด๊ะๆนะครับผมสลับ cutscene แต่ไปตอนใช้จริงอ่ะคือมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเว้ย
โอ้
โดนกู ไอ้หน่าหล่อ มึงหล่อนักเหรอมึง หล่อเกินกว่ากู แต่เวลาละ เข้ามา
เฮ้ยกดอีกดอี
อีอะไร easy ไอ้นาง
โอ้
นิ่มนิ่มนิ่มก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ Sae เดี๋ยวเราลองไปดูตอนที่เล่นจริงดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตอนเล่นจริงน่าสนุกกว่านี้นะครับผม มาแล้วจังหวะนี้ยังไงไอ้หนูคงวะหลอกไปหนึ่งทีก็เยี่ย แล้วประตู1-1ประตังว่านี้กูใช้ skill B beautiful shoot ชุดเทียบ beautiful shot เอากันเลยหนึ่งลูกโอ้โคตรโกงไงนาง
โอ้ย
ฮึบ
ใครวะ
โอ้โหมันดอนมันเลี้ยง เฮ้ยส่งว่ะมันส่งว่ะอุ้ยโอ้เดี๋ยวนะไม่ใช่ดอนด้วยว่ะ
ที่ดอนได้อะ โอ้ โอ้ย
Sae มันได้ แย่ละ แล้วช่วงนี้ Sae กำลังระบาดแล้วคนนี้ไม่ได้ระวังเลยถอยก่อนนะน้อง
แค่ต่อยพี่แค่ต่อย
ฮึบ อะไรอ่ะอุ้ยไอ้ชี้เฮ้ยกูใช้
เฮ้ย
skill ซีบอลไหลน้องไม่เข้าใกล้เรียบร้อย โอ้โหแล้วโดนไง
ไปไปไป
โดนเปิดประเดิมไอ้
ไม่เข้า
โอ้โห
น้อง
โคตรนาน
โอ้โหแล้วนานจริง
เออว่ะ น่าจะเอาไอคูมาเตะนะ
เออว่ะ อุ้ยอ้าวบริอ๋อนึกว่าบัก
ไปไหน
ไม่รู้
วีเปิด vision เลยตอนเนี้ยเฮ้ยใครเป็นคาราสุอะไรวะกูส่ง กูส่งให้ใครอะทาเอะเอ้าแล้วบอลมันไปไหลเข้ามาได้ยังไงล่ะเพื่อนชิบหายละ
โอ้ยยูกิวิยา
โอ้โหโอ้โหฮึบเสร็จกู
ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอกนี่ไง
โอ้ เดี๋ยวนะ ชิบหายละ สวยน้องสวยน้องไอทำดีเฮียเกือบแล้วกูแม่งเอ้ยแม่งมองโคตรยากเลยตอนที่มันใช้ไอ้ vision ของ Sae เนี่ยมันมองยากมากเลยนะแต่เห็นชื่อของศัตรูในง่ายขึ้น
จริงพี่
แต่ตอนเล่นแม่งอย่างยากเลยแล้วเพื่อนกูมาวิ่งเรื่องหวานี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งแต้มไหมหรือเปล่าโอเคแม่งไม่ได้ชี้หายละ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ชายหยุดก่อนพี่ชายหยุดก่อน โอ้โหเอา
อะไรครับ
เพื่อนอยู่นู้นแหละ
อะไร
เพื่อนจะเตะไงไอ้นิ่ม
อ๋อจะเล่นพีคเหรอ
ทิกเลย tic tac toe ไอ้น้อง
เล่นพีค
tic tac toe เฮ้ยมันจะอีโก้มันจะแย่งบอลเพื่อนมันจะแย่งบอลเพื่อนกูว่าแล้วเฮียละ ไม่เป็นไรกูเชื่อมันในตัวผม
รู้เลยใช่ไหม
รับให้ได้นะไอ้ลูกวายร้ายไอ้ลูกตัวร้ายแม่ตัวนิ่มไอ้น้องกูเปิดแล้วกูเปิดโฟร์กูเปิด vision กูเปิด vision อุ้ยมาแล้วจังหวะนี้หมบมายังไงสวยเฮีย โหแล้วยิงจังหวะนี้ชิวๆเลยไอ้นาง เฮ้ย vision มันเพิ่มไอ้นี่เหรอแรงยิงด้วยเหรอวะใครคิดเห็นยังไงบอกได้นะทุกคนเฮ้ยดึงแม่งเลยยูคิมิยะ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ฮึบมันต้องกด Q โอเคฮึบเสร็จกูอุ้ยมันดอก เพื่อนยังไง แย่ละแย่ละเฮ้ย ปะกดบีไม่ต้องชาร์จหรอกงานกูส่งให้เพื่อนเลยไปเพื่อนแล้วเพื่อนกูเลสโกเลยอะโดนกูล้อดักมาดิเอาบ้าไม่ <laughs> มีใครกล้าเข้าใกล้นะกูวาเองไอ้น้องอะไรเราว่างไปดิ
ลงมาลงมา
ฮึบ เฮ้ยกูจะดอยเออฮึบกูส่งให้เพื่อนอ่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยหมดไปพี่รู้เองทำได้น้องชาย ขอเลยหนึ่งลูกสวยๆมันโดนไอ้คู่เหรอฮึบโอ้โหโดนไอ้คู่ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
สวยน้องสวยน้อง สวยเฮีย อุ้ยแล้วมาแล้วจังหวะนี้ยังไงมันจะพยายามมงโอเคละแย่ละฮึบ
โอ้
อ่ะ
สวยสวยสวย
นิ่มๆเลยไอ้นาง ไม่ได้ติดดิได้เวลาโชว์แล้วได้เวลาโชว์แล้วได้เวลาเฉิด
เฮ้ย อ้าว
แล้วพี่ได้บอลมิส่งให้ มาแล้ววะ
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยโดนกูดึงนะเรียบร้อย <laughs> ฮึบอยู่ไหนเดินมานี่ฮึบส่งแล้วส่งแล้ว
หลังพี่หลัง
โอ้ เฮ้ยได้อยู่สวยสวยสวยบอลแม่งเล็งนิดน้อยเรียบร้อยแล้วได้เวลาเอาจริงเลยเนี่ย
ไอ้
ขออนุญาตแอคเลยโชว์เลยน้องพี่รู้ว่าเองทำได้ทุกคนจะถอยเอาออกเกม <laughs> มันออกเกมเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมันโดนปุ๊บมันออกเกมเลยเหรอ
หายไปไหนอ่ะ
ใช่ปะ
เอ้า
มันออกเกมอ่ะ เฮ้ยเอาไม่ใช่มันอยู่นู่นกูรู้มันออกเกม เนี่ยตัวมันอยู่นั่นน่ะเรียบร้อยแล้วน่ะ แต่ AI มันก็ยังเก่งอยู่ดีว่ะทำอะไรมันจะเล่นเหรอมันจะเล่นอ๋อมันจะเล่นเหลี่ยมเหรออ๋อจะเล่นแบบว่า AI กระโดดหาคนเหมือนที่กูเคยทำในคลิปอย่างเงี้ยนะเออมึงฝันไปเถอะไอ้นิ่มปลดวิชั่นเลยมาคิดว่าจะได้แดกกูเหรอ สวยเฮีย มาดิมึงชอบเลี้ยงเหรอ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  มึงชอบเลี้ยงเหรอบะ กดบีไอ้ เพื่อน
อยู่
เพื่อน
เออเออ เอาเข้าไป
ได้เวลาสวย เออ ปิดเกมแบบสวยๆครับ
ดูตัวมันเลย
โอเคผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะในสลับแมปของ Blue Lock นั่นเองนะครับก็เป็นการอัปเดต Sae ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นเองนะครับผมนะเป็นการรวมทุกๆตัวแบบว่ามารวมอยู่ในตัวเดียวเลยนะเท่าที่ผมดูอะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นั่นเองนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมนะส่วนในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย